ขาหนึ่งมาขา 30 นาที
ระยะเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเองนะ
ใช่แต่มันขับไม่ได้ไงป๊า
อ่า
มันต้านน้ำไงบ้าน
อ๋อ
มาบ้านเมา
นางปุ้งมาบ้านเหมา30 นาที3 กิโลกว่าๆมันขี่บ่ได้นี่เห็นบ่ น้ำมันหลายนะ โอ้ยเขาหาปลาเนี่ยเห็นบ่นั่นน่ะ
รถดูดข้าวไม่มีงานทำน้ำมันท่วมแล้ว
มันจะสิตกงานทั้งตัวรถไถกับตกตัวปฏิตานี่รถเกี่ยวเขาแห้งตกงาน ที่ฮอดฤดูเกี่ยวเขาแล้วเขาบ่มีให้เกี่ยว น้ำมันท่วมเบิดติล่ะสถานการณ์น้ำท่วมจากบ้านอีปุ้งมาบ้านเหมา อบต.เพิ่นเอารถมาซอยเนี่ยให้คนผ่านไปผ่านมา บ้ารถขึ้นสิผ่านบ่ได้วะติน่ะบ๊ายบาย บ้านน้องอีปุ้งไปบ้านเหมา น้ำท่วมบ้านน้องอีปุ้งไปบ้านเหมาเอ้ยมาบางทะเลกันถล่มเด้อ
เมืองบ้านหลังนั้นที่ชีวิตทุกวัน
ได้
นี่เด้บ้านหลังนี้
มันสิพ้นบ่ล่ะ
จักเลยบ่หูเลย
มันเหมาไปอีกหลายกิโลบ่จังหอดบาละไทย
จะอยู่ประมาณ3 โล
3 โล โอ้ บายบายผู้บ่าว โอ้ยข้างนั้นดีไว้มีเก้าอี้ให้นั่งนะพ่อ <laughs> เล่นจ้างแล้วเนาะจังสันมันแน่บ่เห็นน้ำเนาะ
นี่คือตึกหลวงตาเขาเด้อหมอเขา
เออไปน้ำกันดีลาคือรถคันเดียวกันมันก็สิไปหมองเดียวกันนั่นตัวเนาะ <laughs> มันยาวจากกิโลนี่ป้าจากบ้านคุณมาเนี่ย
คิดว่า2 กิโล
2 กิโลบ่
ระยะทางที่น้ำมันท่วมที่เราใช้รถ
โอ้2 กิโล
ช่วย
อ๋อนี่เลี้ยวซ้ายไปบ้านนี่ยังเนี่ย
อันนี้ไปบ้านดูนค่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวป้ามันมีถนนไปบ่
มันมีถนนค่ะเขาเรียกว่าถนนเลี่ยง
นี่ป้าถนนมันไปถนนแม่มองนี่ฮะ
ไม่ นี่ไงนี่บ้านดูนหมู่ 1ตำบลดูนเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นทางเลี่ยงที่เราตัดไปนี้ก็ได้
เออ โอ้ บ่เหลือตัวเสือเขาบ่
เขาเปิดเขื่อนน้ำทางเหนือมัน น้ำฝั่งโคราชน่ะลงมาอยู่เขื่อนหัวหน้าเขานี่
อืม
เปิดทุกประตูเลย ขนาดเปิดทุกประตูมันก็ยังไม่ เพราะว่าม้วนน่ะมาตรฝุ่นมันเยอะจริงๆอ่ะนะ นี่ เมื่อวานคอยผ่านเพราะว่าคอยใส่เส้นทางนี่ทุกมื้อ เมื่อวานนี่มันยังไม่ได้ถึงนี่นะ มันยังเห็นเยอะอยู่แต่วันนี้มันปริ่มแล้วนี่
บ่ หมู่ว่ามันยังมาซ้ำพี่บ่
อ่านขอบ บอค่ะ เพราะว่านุเที่ยวอยู่นี่ทุกวันน่ะนะนี่
เมื่อยพะโล้ติเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานนี่มันยังเห็นอยู่เห็นเสาอยู่แต่วันนี้ไม่เห็นแล้วมันปิ่มแล้วนี่
เออ อืม มื้ออื่นรถสิแล่นได้บ่รถแล่นซอยเหลือคน
ต่อไปจะใช้แต่เรืออย่างเดียวคือลุงเราว่า ถ้ามันท่วมเขาเอิญนี่อย่างแนวเขต ที่กั้นข้างๆถนนเนี่ย
เออเนาะมันก็สิแน่บ่เห็นเลยเนาะ
ถ้ามันมองไม่เห็นนี่รถไม่ได้แล้วก็ต้องใช้เรืออย่างเดียว แต่ว่าหมู่บ้านมันเห็นเสาน่ะนะก็ที่ว่าแต่วันนี้มันไม่เห็นเสาหลักเลย
เออใกล้อยู่เด้อนี่เด้อเนาะ
มันก็แสดงว่ามันก็ขึ้นที่เนาะไปอุบลก็แนะนำให้ไปใช้ ไปถนน
ทางโน้นคุณ
แมนค่ะไปทางนี้นี่ไปกันเส้นกันทะลักแล้วก็ไปเลี้ยวที่บ้านหนองงูเหลือม
โอ้ เออ
ขึ้นอุบลเลย อันนั้นได้ ยังใช้ได้อยู่
สมพ่อดอกเขาว่าไปกลับชั่วโมงหนึ่งมันบ่น่ะ ไปครึ่งชั่วโมงกลับอีกครึ่งชั่วโมงบ่
ระยะทาง 3 กิโล
ระยะทาง3 กิโลเศษๆป๊าด
อันนี้ฝั่งนี้ประมาณ2 กิโลแล้วก็ฝั่งโน้นอีกกิโลหน่อยๆคือมันมีสะพานอยู่กลางไง
โอ้ เออ น่ะมันมาน้ำสะพานที่เราป๊าดที่หน้าแถวนี้ท่วมหมดเลยเนาะ บ่เหลือ <laughs> ไม่เหลือโอ้โหไม่เหลือ
โอ้ มือนี่ก็เห็น
เดือนหนึ่งมันสิลดบ่นี่เหรอ
ประมาณเอา1 อาทิตย์ซาประมาณ1 อาทิตย์
บ่
แม่น นี่มือนี่ลวดแล้วเห็นบ่ที่กัดหรือว่ามันเห็นมือนี่มันลวดแล้วว่า
อุ้ยแหนเอาไปใส่ซักผ้าไปตาอันนี้เลย
มันลวดแล้วมันลวดแล้วนี่
เนาะปลา
น้ำนี่ขึ้น มือนี่เขายอมรับเลยว่าไปสังเกตแนวขอบถนนนี่นะ
ป้าดป้าจะเป็นเจ้าทนเนาะเจ้านั่งไปนั่งมาทุกมื้อ
เที่ยวมาเบิงกับแกงน้ำอยู่
แค่ที่สิให้มันเกี่ยวเขาแล้วก็น่าจะถ่วมเนาะ ให้ชาวบ้านนี่มีเขากินแน่ โอ้ยมีปลาน้ำพร้อมได้ละป้า
จะมีปลา
มีอยู่แล้วในน้ำมีปลาในนามีข้าวไง
ในน้ำค่ะ
ที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีปลา
ของเราค่ะ สมบูรณ์ พูดนกมันบิน
น้ำมันไหลมาทางนี้
เออ มวนบอมวนบอ
กิน
เล่นหน้าว่าต้องไปทะเลเลยเนาะ
พอหอดตีนแล้วลูก
จับเนเด้อเนาะป่วย
หอดตีนที่เกิดบ่ใส่บ่ ไม่ได้ของดีๆของ
ของหอด
แล้วค่ะ
บ่
ลงก่อนยายบัว
อะไรค่ะ
ม่อนฮับแม่
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดบริการรถรับส่งประชาชนในสถานการณ์น้ำท่วมที่องค์การบริหารส่วนตำบลลัดพายนะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้อันนี้ค่ะเลยกินน้ำเป๊ปซี่ป่ะ
เจ้าหน้าที่ ไป
แล้วหอยแก้วแล้วเท่าไหร่คะ